สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ เครื่องเสียงเป็นเครื่องมิกเซอร์แล้วก็ amp อยู่ในตัวนะครับ ก็จะมีอยู่กี่ channel ตอนนี้ 1 2 3 4 5 6 6 channel นะครับ ก็สามารถต่อ ไมค์ได้ 6 ตัว หรือถ้าเป็นอุปกรณ์เครื่อง อุปกรณ์ดนตรีก็ จะเป็น กีตาร์เบส คีย์บอร์ด ลายกลองสัก 2 อันอ๋อแล้วก็อันมีไมค์นะครับ ก็ สามารถใช้งานได้แต่ก็ยังไม่ครอบคลุมนะฮะเพราะว่าถ้าช่องจำนวนเยอะๆเนี่ย มันก็ช่อง channel เยอะๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้เรา เอาเสียงต่างๆ สัญญาณต่างๆ เข้าไปได้หลายช่องขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาเล่นดนตรีเนี่ยมันต้องมีอุปกรณ์หลายชิ้น ซึ่งอันนั้นมันเป็น mix อีกรุ่นหนึ่งครับ เดี๋ยวจะพาไปชม เครื่องนี้ก็ใช้มานานแล้วครับ ใช้มาประมาณเกือบ10 ปีแล้วล่ะ เพิ่งจะมารีวิว ก็หลักการก็ไม่มีอะไรมากอะฮะ ก็จะมี สัญญาณเข้า ต่างๆ ในช่องต่างๆ และไอ้พวกปุ่มต่างๆเนี่ยก็เป็นตัวควบคุมของ ความเสียงแหลม เสียงกลาง นะฮะ แล้วก็เป็น เลเวลความดังของเสียงนะครับ อันนี้คือ ภาคมิกเซอร์นะครับ ส่วนภาคนี้ก็คือภาค main ก็คือว่าเราควบคุมตัวนี้สามารถ อันนี้เปิดเสียงเร่งดังก็สามารถควบคุมตรงนี้ได้เลย ครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเอา ไมค์ลอยมาเสียบดูนะครับ แล้วจะ test ให้ดู สมมติเอาเสียบไปที่ช่องนี้ ช่องที่ 1 ยังไม่ได้เปิดเครื่อง โอเค เปิดเครื่องละ อันนี้คือไมค์ลอยนะครับ เราก็ไปควบคุมที่ main ความดังประมาณนี้ ตรงนี้เราก็มาเร่งดู เช็ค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  เช็คเช็คเช็คทดสอบ1 2ตัวนี้ก็คือ ตัว เร่ง ความดังทั้งหมดนี่เลยครับ เช็ค เช็ค นะครับ เห็นแจ็คแบบนี้ไหมฮะ มันก็จะมีสามารถเสียบได้อีกแจ็คหนึ่งนะครับ เป็นแจ็คที่เป็นแบบไมค์ที่มีไฟเลี้ยงนะครับ ก็แจ็คมันจะเป็นแบบนี้ เสียบเข้าไป ไมค์ก็จะเป็นแบบนี้ฮะ เสียบไป เช็คเช็ค one two เช็คทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งสอง หนึ่งสอง อันนี้ผม เร่งไปหน่อยเดียวอ่ะเร่งตรง main หลักทั้งหมด เช็คเช็คหนึ่งสองทดสอบทดสอบทดสอบ อันนี้ก็จะแต่งเสียงนะครับแต่งเสียง low ก็อยู่กลาง high ก็อยู่กลาง มอนิเตอร์เราไม่ใช้อันนี้เอฟเฟกเราไม่ได้ใช้เอฟเฟกก็คือ การจะทำให้มันมีเสียง Echo เสียงต่างๆที่มันแปลกขึ้นไป เช็ค ตอนนี้ก็เป็นไมค์สายตัวหนึ่ง ไมค์ลอยตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้ไมค์ลอย เช็คเช็ค เช็คเช็คไมค์ลอย เช็คไมค์สายนะครับ ก็คือ หลักการก็คือ สายสัญญาณเข้าแต่ละช่องนะฮะ1 2ตอนนี้ผมใช้2ไมค์ก็2ตัว ไอ้นี้ก็ยังเสียบได้อีกเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ปรับแต่งเสียง อันนี้ก็ digital relay ก็ ถ้าเราปรับเอฟเฟกต์ต่างๆเราก็หมุนไปที่ตรงนี้ อันนี้คือต่ำสุดนี่คือสูงสุดนะฮะหมุนไปเนี่ย หลักการก็ง่ายๆนะครับก็ไม่มีอะไรมากเพราะตัวนี้เป็นเครื่องขยายแล้วก็เป็นมิกเซอร์ในตัวก็สามารถ เสียบไมค์ได้6ตัว แล้วก็ยังมีสัญญาณ เข้าได้อีกนะฮะเป็น tape in ครับก็เป็นสัญญาณ RCA สัญญาณเป็นแบบนี้ครับ ก็ เข้าที่นี่ นะฮะ แล้วก็ไปปรับเร่งที่เทปนะครับ ส่วนสัญญาณนี้ก็เป็นสัญญาณ out เล็ก out ก็หมายถึง สายสัญญาณที่ออกจากห้องนี้ ช่องนี้เพื่อไปเข้า บันทึก เสียง ในเครื่องบันทึกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแจ็คโมโนที่เป็นสัญญาณออก โอเคสัญญาณต่างๆก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับเห็นปุ่มมันเยอะๆมันเหมือนจะใช้ยากแต่มันไม่ใช้ไม่ยากหรอกครับก็เรียกว่าไอ้ตัวนี้ก็คุมตัวนี้ แต่ละตัวก็เหมือนกันหมดปุ๊บก็ถือว่าเป็นโซนเดียวตอนนี้ก็มาอีกโซนหนึ่งก็คือเนี่ยตัว main หลักคือ power amp แล้วก็สายสัญญาณเข้าที่เป็น RCA ที่เป็นเทปที่เป็นสายสัญญาณเข้าจากภายนอก ตัวนี้ก็เป็นรีเลย์แต่งเสียง ครับ โอเค คร่าวๆแล้วกันนะครับ มิกเซอร์ ซึ่งใช้ควบคุมเสียงในระบบห้องประชุมนะครับ ก็ทั้งหมดก็จะมีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 Channel นะครับ ก็หมายความว่า จะมีสัญญาณเข้าได้ทั้งหมด 16 สัญญาณนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือ ถ้าเป็นไมค์ก็จะเข้าได้ทั้งหมด 16 ตัวนะครับ ถ้าเป็นกีตาร์ก็จะเป็นกีตาร์เข้าได้ทั้งหมดใส่ 16 ตัวนะครับ แต่ทีนี้เราลองจะมาแบ่งดูซิว่าสมมุติว่าไมค์16 มิกเซอร์ 16 ช่องเนี่ยเราสามารถจะแบ่งเป็นอะไรได้บ้าง สมมุติว่า ผมเอา 2 ตัวเนี้ย เป็นไมโครโฟนนะครับ ก็จะมีช่องเสียบเนี่ยฮะ ที่ไมค์1ไมค์2ไมค์3จนถึงไมค์16นะฮะตอนนี้เสียบไว้เรียบร้อยแล้วไม่อยากไปถอดมัน ก็ เอา1 1กับ2เป็นไมโครโฟนนะครับสำหรับร้องแล้วก็ ประสานนะครับ ช่องที่ 3 อาจจะเป็นกีตาร์ ก็เสียบเข้าช่องที่ 3 ช่องที่4จะเป็นกีตาร์ ช่องที่ 5 เป็นเบสนะครับ ช่องที่ 6 เป็นคีย์บอร์ด ช่องที่ 7 เป็นเสียงกลองนะครับกลองนี้ก็อาจจะมี ที่กระเดื่องนะฮะเสียงทุ้ม เอากระเดื่องก่อน snare แท็กนะฮะ แล้วก็ เสียงบนกลองนะครับ ผมให้4ช่องนะฮะกลอง เพราะฉะนั้น มันก็จะเหลืออีก 1 2 3 4 5 6 6 Channel นะครับ ซึ่งเราใช้ไปแค่ 10 Channel นะครับ ก็อันนี้ก็คือสามารถเล่นเป็นวงดนตรีได้ละ นอกนั้น ก็เป็น ช่องต่างๆนะครับ อาจจะเยอะมากแต่มันไม่มีอะไรครับ แต่ละช่องเนี่ยมันก็คือปรับ เนี่ยช่องนี้ก็คือปรับเสียงของ ช่องเดียวเท่านั้น นอกนั้นก็ เหมือนกันหมดเลยนะมันดูเยอะก็จริงนะ แต่ว่าถ้าเรามาดูกันตามลายแล้วเนี่ยปุ๊บลายนี้ก็คือลายหนึ่ง อันนี้ก็คือลายหนึ่งนะครับไมโครโฟน เราต้องการเสียงไมโครโฟนแบบไหน เสียงทุ้ม เสียง gain ความดัง เสียงแหลม เสียงกลาง เสียงเบส มอนิเตอร์มา จะให้ไปออกมอนิเตอร์ไหนนะฮะ โอเค ความดังนะครับ นี่ครับเราก็ปรับแล้วแต่ชอบนะครับ ลายที่2ก็แล้วแต่ชอบนะฮะปรับไปนี่ฮะ สมมุติว่าผมได้แล้ว อันนี้เป็นไมโครโฟน2ตัว กีตาร์2ตัว เบส1ตัว คีย์บอร์ด1ตัว กลองนะฮะ ปรับสมมุติว่าปรับได้ที่แล้ว ปรับทุกอย่างได้ที่หมดแล้วเอาสมมติเป็นอย่างนี้ เป็นกลางๆไว้ เราก็มาดูโซนนี้นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ควบคุม เสียงตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ เช่น ความดัง Master นะครับมันจะเขียนว่า Master ความดังเราจะให้ดังระดับไหนนะฮะ สมมุติว่าถ้าเราปรับ sound ทุกอย่างแล้วได้ระดับ 5 อ่ะโอเค ตอนนี้ อุปกรณ์ที่เซตไว้ทั้งหมด เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว นอกจากควบคุมที่ มันจะมีบางทีมัน ร้องอยู่เสียงมันเข้าที่ไมค์อะไรพวกนี้มันก็อาจจะมีหอนแล้วก็ปรับที่ 2 ช่องนี้ไมค์ถ้าหอนแล้วก็ลดลง แล้วก็ปรับขึ้นนะฮะอันนี้คือหน้าที่ของคนที่ควบคุมอยู่หลังเวทีนะ ส่วนอันนี้ในช่องต่างๆนี้ก็คือเป็นช่องที่ สำหรับสายสัญญาณเข้า ต่างๆ เช่นอาจจะมี backing track นะฮะ ก็ backing track อาจจะมาเข้าตรงนี้ช่องนี้ ซึ่งเขียนว่า AUX 1 AUX 2นะฮะแล้วก็ effect นี่ก็คือ ตัวนี้ effect ตัวนี้ effect ต่างๆนะครับเราก็ปรับเร่งปรับอะไรได้ แล้วก็ปรับ effect ตรงนี้นะครับ effect ก็จะทำหน้าที่ ให้มีเสียง กังวานหรือไม่ให้เสียง Echo ของไมค์ซึ่ง ช่องต่างๆในนี้สามารถทำได้หมด แต่ส่วนใหญ่เขาจะปรับที่ ช่องไมโครโฟนนะครับนะฮะแล้วก็สามารถควบคุมได้ตรงนี้ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะเป็น ช่องสัญญาณเข้าต่างๆ ทั้งหมดที่นับไปนี้ก็16 ช่องนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้ แต่ตัวนี้คือตอนนี้ห้องนี้คือใช้ไมโครโฟนอย่างเดียวนะครับ ที่เสียบอยู่ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ช่องสัญญาณนะครับ แล้วก็มีเสียง จากภายนอกเข้ามาอันหนึ่งก็คือเสียง CD นะฮะ ช่องต่างๆเนี่ยก็คือเป็นช่องเข้าแล้วก็ช่องออกนะครับ ช่องเข้าก็คือช่องเนี่ยฮะอย่างเงี้ยคือช่องเข้า ไม่ใช่ช่องคลอดนะครับ <laughs> ช่องเข้า ไมค์กีตาร์เบสก็กลอง ส่วนช่องออกก็คือสำหรับเอาไปเอาเสียงที่รวบรวมทั้งหมดจากนี่เอาไปบันทึกเป็น เสียงอีกทีหนึ่งซึ่งมันจะรวม เสียงสัญญาณทั้งหมดเนี่ย มิกเซอร์แล้วก็ส่งถ่ายไปบันทึกนะ ทำให้ได้เสียงคุณภาพที่ชัดขึ้น ครับ ตัวนี้คือมิกเซอร์อย่างเดียวนะครับมิกเซอร์อย่างเดียวก็คือ มันจะไม่มันจะรวมเสียงสัญญาณทุกแหล่งเสียงเข้ามาในนี้เพื่อ mixer mix รวมแล้วก็ส่งต่อไปที่ภาคขยาย ซึ่งเป็น Amplifier อีกทีเพื่อขยายเสียงให้มันดังขึ้นนะครับ หลักการก็ง่ายๆ แค่นี้ฮะเห็นเยอะๆ มันไม่มีอะไรมากครับ โอเค แนะนำแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ได้นะครับ ไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับ เดี๋ยวทำ EP ต่อไปก็อาจจะมารีวิวไปเรื่อยๆนะครับ โอเค บ๊ายบาย